สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงวิธีการคำนวณหาอุปกรณ์ในระบบ 12 โวลต์นะครับ โดยหัวข้อที่พูดในวันนี้นะครับ ก็จะมีวิธีการหาขนาดแผงโซล่าเซลล์ หาขนาดชาร์จเจอร์ หาขนาดแบตเตอรี่ที่จะใช้ในระบบที่เราต้องการนะครับ โดยอุปกรณ์ที่เราจะนำมาคำนวณในการใช้งานระบบ 12 โวลต์นะครับ จะประกอบไปด้วยหลอดไฟ 9 วัตต์ 1 หลอด 3 วัตต์ 4 หลอด พัดลม 15 วัตต์ 1 เครื่อง ทีวี 19 นิ้ว 30 วัตต์ 1 เครื่อง หม้อหุงข้าว 1 ลิตร 100 วัตต์ 1 เครื่อง แล้วก็อุปกรณ์อื่นๆ อีก 20 วัตต์นะครับ โดยอุปกรณ์ทั้งหมดนี้นะครับ เราจะนำมาใช้ในการคำนวณนะครับ ต่อมาเราจะมาคำนวณการใช้งานใน 1 วันนะครับ โดยเราจะแบ่งเป็นหัวข้อต่อไปนี้นะครับ ก็มีหลอดไฟ โดยหลอดไฟเราจะแบ่งเป็น2ชนิดนะครับ โดยหลอดไฟ ชนิดที่1นะครับ 9 วัตต์ 1 หลอดนะครับ เราจะเปิดใช้งาน 4 ชั่วโมง กินกระแสประมาณ 3 แอมป์นะครับ ส่วนหลอดไฟชนิดที่2นะครับ เราจะใช้ 3 วัตต์ 4 หลอดนะครับ เปิดใช้งาน 12 ชั่วโมง กินกระแส 12 แอมป์นะครับ โดยหลอดไฟ 3 วัตต์ 4 หลอดนี้นะครับ เราจะใช้สำหรับ เปิดรอบบ้าน เปิดทั้งคืนนะครับ ส่วนต่อมาพัดลม 15 วัตต์ เปิดใช้งาน 12 ชั่วโมง กินกระแส 15 แอมป์นะครับ ทีวี 19 นิ้ว 30 วัตต์ เปิดใช้งาน 6 ชั่วโมง กินกระแส 15 แอมป์นะครับ หม้อหุงข้าว 100 วัตต์ เปิดใช้งาน 2 ชั่วโมง กินกระแส 17 แอมป์นะครับ อุปกรณ์อื่นๆ กินกระแสประมาณ 5 แอมป์นะครับ สรุปแล้วนะครับ ทั้งหมดที่เราจะใช้ใน 1 วันนะครับ ก็คือใช้ประมาณ 67 แอมป์ ต่อวันนะครับ ต่อมาการหาขนาดของแผงโซลาร์เซลล์นะครับ โดยเราจะหาจากพลังงานที่เราต้องการได้ใน 1 วันนะครับ เท่ากับ 67 แอมป์ แต่ใน 1 วัน เราจะคิดค่าพลังงานจากแดดได้แค่ 5 ชั่วโมงนะครับ โดยเราเอา 67 แอมป์หารด้วย 5 ชั่วโมง ก็จะเท่ากับ 13.4 แอมป์ต่อ 1 ชั่วโมงนะครับ โดยสรุปได้ว่าเราต้องให้ได้พลังงาน 13.4 แอมป์ใน 1 ชั่วโมง ทีนี้ เราก็ต้องไปดูว่าแผงที่เราต้องการ แผงชนิดไหนบ้างขนาดไหนบ้างที่สามารถให้ได้พลังงาน 13.4 แอมป์ต่อ 1 ชั่วโมงนะครับ โดยในตัวอย่างนี้เราจะยกมา 2 ขนาดนะครับ คือ 1 ขนาด 120 วัตต์ กับขนาด 200 วัตต์นะครับ โดยขนาดที่ 120 วัตต์นะครับ จะให้กระแสนะครับที่ 6.5 แอมป์นะครับ ส่วน แผงขนาด 200 วัตต์นะครับ จะให้กระแสที่ 10.8 แอมป์นะครับ โดยสังเกตไหมครับว่า กระแสจะไม่เพียงพอต่อการใช้งานนะครับ คือแผง 120 วัตต์ให้กระแสแค่ 6.5 ก็ไม่เพียงพอต่อ 13.4 แอมป์นะครับ ส่วนแผง 200 วัตต์ ให้กระแสที่ 10.8 แอมป์ก็ไม่เพียงพอต่อการใช้งานใน 1 ชั่วโมงนะครับ เพราะฉะนั้นเราจึงต้องทำการนำแผง มาขนานกันนะครับ โดยแผงที่ 1 นะครับ 120 วัตต์ เราเอามาขนานกันนะครับ เท่ากับ 6.5 คูณ 2 เท่ากับ 240 วัตต์ 13.04 แอมป์นะครับ ก็ยังไม่เพียงพอต่อการใช้งานที่ 13.4 แอมป์นะครับ ส่วน ชนิดที่ 2 นะครับ 200 วัตต์ 2 แผงต่อขนานกันนะครับ จะได้ 400 วัตต์ 21.62 แอมป์นะครับ สังเกตไหมครับว่าชนิด 200 วัตต์ 2 แผงต่อขนานกันแล้ว มีค่ามากกว่าพลังงานที่เราต้องการใช้ใน 1 ชั่วโมงนะครับ งั้นก็สรุปได้ว่า ในการใช้ เราสามารถ ใช้ได้ที่ 200 วัตต์ 2 แผงต่อขนานกันนะครับ เพื่อให้เพียงพอต่อการใช้งาน ใน 1 วันนะครับ เมื่อเราทำการหาขนาดของแผงโซล่าเซลล์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะมาหาขนาดของชาร์จเจอร์นะครับ โดยเราจะใช้ฐานข้อมูลจากแผงโซล่าเซลล์นะครับ ที่เราจะนำมาหาขนาดชาร์จเจอร์นะครับ โดยสังเกตไหมครับว่า ชาร์จเจอร์ที่เราจะใช้นะครับ จะต้องมีค่ามากกว่าแผงโซล่าเซลล์นะครับ โดยแผงโซล่าเซลล์ 200 วัตต์ 2 แผงนะครับ ที่ต่อขนานกันนะครับ จะ มีกระแสทั้งหมด 21.62 นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เราหาชาร์จเจอร์ขนาดใดก็ได้นะครับ ที่มีขนาดมากกว่า 21.62 แอมป์นะครับ มาใช้ในการชาร์จนะครับ โดยในที่นี้นะครับ ผมจะใช้ ขนาด 30 แอมป์นะครับ เพื่อมาในการใช้งานของ ชุดแผงโซลาร์เซลล์ชุดนี้นะครับ 400 วัตต์ 21.62 แอมป์นะครับ ต่อมานะครับ เราจะมาคิดหาขนาดของแบตเตอรี่นะครับ โดยเราจะคิดจากค่าพลังงานที่เราต้องการใน 1 วันนะครับ ก็คือ 67 แอมป์นะครับ โดยแบตเตอรี่ที่เราจะใช้มาในการคำนวณนะครับ ก็คือเราจะใช้ 2 ชนิดนี้นะครับ คือแบตน้ำนะครับ แล้วก็แบตลิเธียมนะครับ ที่ใช้โดยทั่วๆไปนะครับ โดยการใช้งาน เราต้องรู้ว่า แบต 1 ลูกนะครับ เราสามารถดึงใช้งานไปเท่าไหร่ ที่ไม่ทำให้อายุแบตเตอรี่นั้นสั้นลงนะครับ อย่างตัวอย่างนะครับ จากกราฟทั้งแบตน้ำแล้วก็แบตลิเธียมนะครับ จะสังเกตได้ว่านะครับ ถ้าเราดึง แบต พลังงานไป 30% นะครับ คือดึงไปใช้งาน สมมุติมี 100% เราดึงไปใช้ 30% นะครับ รอบการใช้งานก็สามารถใช้ได้ 2,000 รอบนะครับ แต่ถ้าเราดึงไป 60% รอบการใช้งานก็อาจจะเหลือแค่ 1,200 รอบนะครับ แต่ถ้าเราดึงไป 100% อายุการใช้งานก็จะเหลือแค่ 400 รอบนะครับ จะสังเกตได้ว่านะครับ ยิ่งเราดึงไปใช้มากเท่าไหร่ อายุการใช้งานของแบตเตอรี่เราก็จะสั้นลงเท่านั้นนะครับ แม้กระทั่งแบตลิเธียมก็เหมือนกันนะครับ สังเกตนะครับ ดึง 10% ก็อายุการใช้งานก็ประมาณ 10,000 รอบ ถ้าดึง 50% ก็เหลือ 3,000 รอบ ดึง 100% ก็เหลือแค่ 1,000 กว่ารอบไม่ถึง 2,000 รอบนะครับ อันนี้คือเป็นตัวอย่างกราฟคร่าวๆนะครับ คือว่าถ้าเราดึงแบต ไปใช้มากเท่าไหร่ อายุการใช้งานแบตก็จะสั้นลงเท่านั้นนะครับ โดยในตัวอย่างนี้นะครับ อันนี้สำหรับผมเองนะครับ ก็คือสำหรับแบตน้ำนะครับ แบตเจลแบตน้ำเนี่ย ผมจะใช้ที่ 40% นะครับ ก็คือเอา 67 หารด้วย 0.4 นะครับ ก็คือจะได้ 167.5 แอมป์นะครับ โดยแบต 167.5 แอมป์เนี่ย ก็สามารถเอามาให้เพียงพอต่อการใช้งานใน 1 วันที่เราคำนวณได้นะครับ ส่วนแบตลิเธียมผมจะใช้ค่า DOD ที่ 50% นะครับ ก็เอา 67 แอมป์หารด้วย 0.5 แอมป์นะครับ ก็จะได้ 134 แอมป์นะครับ โดยสังเกตได้ว่าแบตน้ำกับแบตลิเธียมผมจะดึงไม่เท่ากัน เพราะว่าแบตลิเธียมสามารถดึง ได้ลึกกว่า แบตน้ำนะครับ ก็เลยทำให้ผมใช้ค่านี้นะครับ สรุปนะครับ จากการคำนวณการใช้งานที่เราคำนวณได้ 67 แอมป์ต่อวันนะครับ โดยเราจะใช้แผงขนาด 200 วัตต์ 2 แผงต่อขนานกันนะครับ แล้วก็ใช้ชาร์จเจอร์ PWM ขนาด 30 แอมป์ 1 ตัวนะครับ แล้วก็ใช้แบตน้ำมือ 2 นะครับ 200 แอมป์ 1 ลูกนะครับ ก็ราคาจะประมาณ 3,000 ถึง 3,500 บาทนะครับ โดยผมจะแบ่งเป็น 2 อย่างนะครับ คือแบตน้ำกับแบตลิเธียมนะครับ โดยแบตน้ำนั้นนะครับ ก็จะมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปนะครับ อย่างแบตน้ำ ราคาถูกหาซื้อง่ายนะครับ แล้วก็เวลาเสียหรือหมดอายุการใช้งานก็สามารถชั่งกิโลขายต่อได้นะครับ ส่วนข้อเสียก็คืออายุการใช้งานที่น้อยกว่าแบตลิเธียมนะครับ ต้องคอยเติมน้ำกลั่นตลอดเวลานะครับ ต้องคอยเช็คดูว่ามันแห้งหรือไม่แห้งนะครับ แล้วก็มีไอกรดของแบตที่ระเหยออกมาตลอดเวลานะครับ ที่เวลามีการชาร์จนะครับ ส่วน อย่างที่2นะครับ ก็คือใช้แบตลิเธียมมือ2นะครับ ขนาด 200 แอมป์ 1 ลูกนะครับ ราคาก็อยู่ที่ แต่ละท่านจะหาได้นะครับ ก็คือ 6,500 ถึง 7,000 บาทนะครับ โดยข้อดีของแบตลิเธียมก็คืออายุการใช้งานยาวนานกว่าแบตน้ำนะครับ ขนาดเล็กกว่าแบตน้ำในความจุที่เท่ากันนะครับ แล้วก็ไม่มีไอกรดแบตนะครับ ส่วนข้อเสียนะครับก็จะมีราคาค่อนข้างสูงนะครับ แล้วข้อที่2ก็คือต้องคุมแรงดันไม่ให้เกินค่าที่กำหนดนะครับ เพราะไม่งั้นอาจจะทำให้แบตบวมได้ แบตเสียได้อายุการใช้งานก็จะสั้นลงด้วยนะครับ ส่วนข้อนี้นะครับ ข้อที่ 3 ก็คือถ้าเสียแล้วไม่สามารถนำไปชั่งกิโลขายต่อได้เหมือนแบตน้ำแบตตะกั่วกรดนะครับ หวังว่าข้อมูลที่ผมนำมาเสนอให้เพื่อนๆนะครับ มีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ยังไง ถ้าเพื่อนๆชอบนะครับ ช่วยฝากกดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ